สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในเพจแตะลอดดากซ์นะครับ อยู่กับผมตุ้ยพันเข็มนะฮะ กับบทวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ ในวันพุธที่ 30 มีนาคม 2565 นะครับ ก็คืนนี้บอลมันค่อนข้างเบาบางนะฮะ แต่ผมก็ยังมีทีเด็ดมาฝากนะครับ เราไปทัวร์ญี่ปุ่นกันดีกว่าครับ ไปลุยกันที่ฟุตบอลเจลีก2นะครับ หรือว่าดิวิชั่น 2 ของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ คู่แรกนะฮะโยโกฮาม่า FC ครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ทางด้านมอนเตดิโอยามากาตะนะครับ โยโกฮาม่า FC นะครับเป็นทีมจ่าฝูงของตารางนะครับหรือจะพูดง่ายๆคือทีมที่ฟอร์มดีที่สุดในการออกสตาร์ท 6 นัดแรกของศึกเจลีก2นะครับก็เก็บชัยชนะมาได้ 5 จาก 6 เกมนะฮะเก็บมาทั้งหมด 16 แต้มด้วยกันนะครับวันนี้จะเจอกับทางด้านของมอนเตดิโอที่ รั้งอันดับ 17 เลยนะครับก็เก็บมาได้แค่ 6 คะแนนนะฮะจาก 6 นัดแรกนั่นเองนะครับแล้วตอนนี้เดี๋ยวทางด้านของมอนเตดิโอนะครับไม่ชนะมา 4 นัดติดต่อกันแล้วนะครับฟอร์มของโยโกฮาม่ากำลังร้อนแรงแบบนี้นะครับก็แนะนำเลยครับต่อไปที่โยโกฮาม่า FC กับเรท 0.25 นะครับรับรองว่าทุกท่านจะไม่ผิดหวังนะครับตัวต่อมาครับเวกันตะเซนไดนะฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของโออิตะทรินิต้านะครับเวกันตะเซนไดตอนนี้รั้งอันดับ 4 ของตารางนะครับเก็บมาได้ 11 คะแนนจาก 6 เกมแรกนะครับขณะที่ โออิตะทรินิต้าอันดับ 18 นะครับก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่มาจากโซนล่างของตารางนะครับฟอร์มล่าสุดนะฮะคือแพ้มาด้วยกันทั้งคู่ในเกมที่แล้วนะครับเวกันตะเซนไดนี่โดนมาชิดะเซเวียนะครับบุกมาถล่มถึงบ้าน 3-0 เลยนะฮะแต่ว่าก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้นะครับเนื่องจากว่ามาชิดะเซเวียน่ะ เป็นทีมรองจ่าฝูงของตารางนั่นเองนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมว่าฟอร์มโดยรวมของเวกันตะเซนไดมันยังดูโอเคนะแล้วเมื่อเทียบกับความเป็นจริงที่ว่าอุยตะทีต้านัดล่าสุดแพ้ไม่พอนะครับโดนยิงไปถึงครึ่งโหลนะฮะส่งผลเรื่องความมั่นใจนักเตะแน่นอนครับผมเชื่อว่าวันนี้เวกันตะเซนไดจะสามารถเก็บชัยชนะได้นะครับกับเรทเสมอเสมอนะฮะต่ออยู่เวกันตะเซนไดไปได้เลยครับซื้อใจเจ้าถิ่นดีกว่านะครับตัวต่อมาครับมาชิดะเซเวียฮะเหมือนที่ผมเรียนให้ทราบไปเมื่อสักครู่นี้ครับว่าเป็นทีมรองจ่าฝูงของตารางครับเก็บมาได้13แต้มจาก6นัดนะฮะล่าสุดก็บุกถล่มทางด้านของเวกันตะเซนไดมา3-0นะครับวันนี้จะเจอกับโอมิยะอาริยะซึ่งเป็นบ๊วยของตารางนะครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยใน6เกมแรกของฤดูกาลนี้นะครับก็ฟอร์มแตกต่างกันอย่างราวกับฟ้ากับเหวแบบนี้นะฮะยังไงก็มาชิดะเซเวียมาแน่นอนครับกับเรท 0.75 ต่อมาชิดะเซเวียได้เลยนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับผมมองไปที่โตเกียวแวร์ดี้ โตเกียวแวร์ดี้เป็นทีมอันดับ3ของตารางนะฮะจะ ไปเยือนนะครับไปเยือน FC ริวกิว FC ริวกิวนี่เป็นรองบ๊วยนะครับขณะที่โตเกียวแวร์ดี้เป็นทีมอันดับ3ของตารางก็ผลงานมาแตกต่างค่อนข้างชัดเจนแล้วครับทางด้านของ FC ริวกิวเนี่ยนะฮะออกสตาร์ทมา6เกมนะครับแพ้ไปแล้ว4นะครับขณะที่โตเกียวแวร์ดี้นะครับ6นัดแรกพวกเขายังไม่แพ้ใครนะครับก็เรียกว่ายังหวังผลได้อยู่นะครับหวังผลได้มากกว่านะครับถึงแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนนะฮะก็ด้วยฟอร์มแบบนี้นะครับก็ให้วางไปที่โตเกียวแวร์ดี้เลยนะครับกับเรทเสมอๆนะฮะไม่น่าผิดหวังครับก็4ตัววันนี้จัดมาให้นะครับโยโกฮาม่า FC ครับเวกันตะเซนไดนะฮะมาชิดะเซเวียแล้วก็โตเกียวแวร์ดี้ครับ